สวัสดีครับ วันนี้ พบกันอีกครั้ง วันนี้เราพาเด็กพาลูกมาเที่ยว สวนนงนุชจังหวัดชลบุรี ก็ตอนนี้เราอยู่ ที่จุดจอดรถ เป็นลานกว้างครับที่นี่ ใหญ่มากสวนใหญ่มาก เขาว่ากันว่าเป็นสวนที่สวยติด1 ใน 10ของโลกเลยนะครับ เราเองก็อยากเห็นนะครับเราจะเข้าไปดู ครับไปหาที่จอดรถก่อน ก็ตอนนี้เราจอดรถได้แล้ว ร้อนมากครับตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2เดี๋ยวไปจองตั๋วกัน ไปที่จุดจองตั๋ว ไปครับไป ไปครับเราได้ตั๋วมาแล้วเราจะเข้าไปข้างในกันครับ เข้ามาถึงด้านหน้าก็เจอครับเป็นรถโชว์เลยครับ คันใหญ่มาก รถอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย แล้วก็จะเป็นรถด้านนี้รถทหารครับโอ้โห แล้วก็เจอป้ายแล้ว สวนนงนุช จุดถ่ายรูปเช็คอินนั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างใน ไปชมสวนกันครับป่ะ โอ้โซนนี้ก็จะเป็นโซนแรกเห็นคือโซนกระบองเพชร ไปดูต้นกระบองเพชรเหรอนี่
ร้อนนะดิ
ร้อนใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ นั่งรถไปดีกว่านั่งรถชม นี่ก็จะเป็นโซน ต้นกระบองเพชร มีหลายสายพันธุ์เลย มาเข้าไปข้างใน โซนนี้เราเข้ามาโซนห้องแอร์ก่อนดีกว่าครับ มีรถสวยๆ รถอะไรคันไปเริ่มเลย โอ้โห ได้เลย
ขับไปไหนอะดูดิคันใหญ่
ดูท่าทางที่นี่เจ้าของนี่ชอบรถนะ นอกจาก สวนไม้แล้วก็ยังมีรถ โชว์นะครับ
ว่า
นี่ โอเคก็ ตรงนี้จะเป็นจุดทางเข้าจะมีให้อาหารช้างครับโอ้โห ช้างที่นี่ใจดีน่ารักมากเลยครับ ไม่ดุ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับมา
ผมชื่อป๋องครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนนงนุชพัทยาของเรานะครับ แล้วก็1 ใน 10สวนสวยที่สุดในโลกครับผม นะครับอาคารด้านขวามือจะเป็นอาคารโรงแสดงครับ แต่ช่วงนี้ก็งดก่อนนะ
ก็ตอนนี้ พาชมสวนแล้ว
สำหรับพืชพันธุ์ในสวนของเราเกือบ 100% นะครับเป็นพันธุ์โป่งพันธุ์มือและต้นอินทผลัมนะครับ ที่นี่อายุเขา60 ปีครับ
อ่ะ โอ้เนี่ย
ครับผมต้นแดงแค่นี้เองครับ
ต้นแค่นี้เหรอ60 ปี60 ปีได้แค่นี้เองต้นไม้
บอกว่าโตปีละเซนไหมอ่ะ
โตปีละ1 เซนโอ้
60 ปี
ปลูกมานานมากแล้ว
โตเท่านี้เลยอ่ะ
ไอเบลเป็นไงบ้างครับเนี่ย ชอบไหม
ทางขวามือท่านใส่ถุงปั้นนะครับทางขวามือมีน้องวัวนม
ชอบไหมชอบไหม ดูคน
น้องโค
ดูงัวดูงัว ปั้นเสมือนเลย
ครับไปโชว์รูมรถสองครับข้างบนมีรถสวยรถแตกรถโบราณครับผม ชอบรถขึ้นเดินชมได้นะครับ แล้วข้างบนมีคาเฟ่แมวด้วยนะครับ
โอ้ ดูกิ้งก่าเต็มเลย
ซ้ายมือนั่นก็คือสวนบอนไซครับผมที่เห็นตอบแบบอยู่นะครับด้านซ้ายมืออยู่สวนแค่แม่ดัก
ให้มาดูมานอนหลับง่วงซะแล้ว โอ
แม่พามาดู
ขอ้โทษครับจะบอก
ว้าวต้นสับปะรดสี
ส่วนลูกกลมๆใหญ่ๆที่เห็นนะครับชื่อเขาคือเจ้านวลหางทองครับผม เจ้านวลหางทองนะครับ ที่เราเห็นเขาอยู่กันนะครับเป็นงานแต่ง
เป็นไงบ้างครับ
ง่วงนอนเฉย
ง่วงนอนเหรอครับ เออ กินนมไป
ส่วนนี้สีสันสวยๆนี่ยังไม่ใช่ดอกของเขาครับผมนี่เป็นตะบองเพชรอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ
ชมสวนไป
ต้นบนกับต้นล่างคนละชนิดกันนะครับ ต่อยอดนะครับ ต้นบนต้นล่างคนละสายพันธุ์กันนะครับมาเลี้ยงต่อนะครับ ครับ
หุบไดโนเสาร์
คู่หลังนี่อีกัวน่าดอนนะผม ที่เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ
อืม
อืม
โอ้โห
ในสวนเราตอนนี้มีไดโนเสาร์ทั้งหมด800กว่าตัวครับผม ที่เห็นนี่เราปั้นกันเองหมดเลยนะครับ พนักงานสวนเราปั้นกันเองหมดเลยครับ ภูเขาครับ อันนี้แม่น้ำหินทรายครับผม แต่หินทุกก้อนเป็นหินจริงนะครับหินจริงทุกก้อนนะครับถ้าดูในป้ายสีขาวด้านขวามือครับภาษาจีนเขาเขียนบอกว่าห้ามยกเล่นนะครับ งั้นเดี๋ยวลูกค้าใช้ยกเล่นหมดเลยนะครับ ซ้ายมือ
ก็ ตอนนี้เรามานั่งพักหลบแดด ในห้องรับรองก่อนครับ มีของขายมี ขนมมีน้ำมีของที่ระลึก ของฝากขายเต็มเลย ร้อนมากครับที่นี่ ถ้าอากาศมันเย็นก็น่าเดินนะร้อน
4-5 โมงเย็นอะ แต่ว่าที่นี่มันปิด6 โมงไง ก็เป็นไปไม่ได้หรอกแดดมันจะล่ม
แต่ที่นี่สวยครับสวยมาก ถ้าอากาศไม่ร้อนนะเดินชิลเลย
หน้าฝนอะก็ไม่แน่
เดี๋ยวพักผ่อนก่อนหลบแดด กินไอศกรีมก่อน ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศภายในหุบไดโนเสาร์ครับ ที่นี่ก็ จะมีรูปปั้นไดโนเสาร์หลายชนิดเลย หลายสายพันธุ์ครับทั้งบินได้นะ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลยครับ สวยงามมากครับที่นี่โห มีไดโนเสาร์เยอะเลย ปั้นได้เหมือน ปั้นสวยด้วย แต่ละตัวนะ เด็กๆชอบครับที่นี่ ถ้าอากาศแบบเย็นหน่อยนะเราจะเดินชิลถ่ายรูปเพลินมากเลย โอเคเดี๋ยวจะพาถ่ายบรรยากาศให้ดู เดี๋ยวจะดูบรรยากาศเกี่ยวกับว่า มีอะไรบ้างนะครับ โดยรอบๆของสวนนงนุชที่นี่ เดี๋ยวเรานั่งรถกลับไปจุดที่เราเอารถจอดเพื่อจะออกจากที่สวนนงนุชครับไปแล้ว จริงๆแล้ววันหนึ่งไม่เดินไม่พอหรอก ต้องมีเวลาทั้งวันนะถึงจะเดินทั่วนะ ใหญ่มากเลย มาเดี๋ยวไปที่จุดขึ้นรถ ตรงนี้จะเป็นไดโนเสาร์คอยาวที่สุดของที่นี่เลย
ขวามือเรานะครับจะเป็นหุบเขาไดโนเสาร์นะฮะ ซ้ายมือนะครับเป็นสวนฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เราทำจำลองจากด้านหลังพระราชวังแวร์ซายประเทศฝรั่งเศส ตรงนี้แหละครับที่ชาวต่างชาติให้ฉายานามเราว่าสวรรค์บนดิน เจดีย์ที่ท่านเห็นอยู่ฝั่งนู้นไม่มีอะไรนะครับ เราทำจำลองหรือย่อส่วนลงมาทุกจังหวัดเฉพาะจังหวัดที่สำคัญสำคัญจังหวัดละหนึ่งเจดีย์ได้เป็นสัญลักษณ์ของสวน ธงที่ท่านเห็นปลิวสะบัดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนั้นเป็นธงบนตาของกษัตริย์ภูฏาน ท่านให้เอกอัครราชทูตอัญเชิญมาให้กับคุณโต้งผู้อำนวยการสวนนงนุชของเรา ก็เรียกธงแห่งโชคลาภก็ว่าได้นะ บนรถผมถ้าใครยังไม่มีครอบครัวนะครับ ขึ้นไปตีระฆังนะฝั่งนู้นตีสามทีท่านก็จะได้แฟนหล่อสวยรวยนะ ขึ้นไปตีนะขึ้นไปตีระฆัง